สวัสดีครับพวกผมช่องสตีฟครับวันนี้จะพาไปไล่ L ครับ test L test L นะครับ ว่าจะได้กี่ G นะครับ นี่ครับคันนี้สเต็ปลูกเดี๋ยว จะรีวิวให้ดูครับ คันนี้เป็นท่อกระดกนะครับ ท่อรอด คันนี้ลูกห้าหก นอกนั้นเดิมหมดนะครับ ก้านเดิมไม่ได้ถ่วง ล้อคิงโคหน้าหลังนะครับ กล่องไฟกล่องไฟลาซาด้านะครับ นี่นี่นี่ น้ำมันเก้าห้าครับ มาดูกันว่าจะได้กี่ G นะครับ เดิมๆนะครับ แค่ลูกห้าหกเฉยๆครับ ภาพรถก็ประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวไปสนามกันครับ <laughs> สนามเราได้ทำไว้ส่วนตัว <laughs> สเตอร์จะเป็น สิบสี่สามสามนะครับ ยางสองร้อยหน้าหลัง
พื้นที่แถวเขาเหลียงซาน ประมาณ สองพัน เอเคอร์
ขอขอแค่ร้อยห้าสิบ G พอครับคันนี้ครับ เอ๊ะ <laughs> ถึงวะเนาะ
สบายสบาย
ไป
หนาวดัง
ฮะ เอียง
หนาวดัง
ฮะ
หนาวดัง
มันดังอย่างวะ มันดังอะไร ดังปับ
แมน
ฮะ นะครับกำลังไปกัน เอ๊ะครับกับการถ่ายคลิป นี่ได้ยินแต่เสียง มาแล้วครับ เด็กครับเด็กกระโปง เด็กกระโปง
เจ้าดิ
โอ้มันคือหมอมากเลย นิ่มปะ โอ้โหเดิมเดิมจากศูนย์ครับบ่
เริ่มเริ่มหูดาก
ก็เดิมเดิมไงครับบ่
โบเขาบ่เป็นหรอก
เดี๋ยวให้ออกโต้เบิ้งตาหนึ่ง
โบ
ดูกันครับ ว่าจะได้กี่จีครับ ไหน ฮะ
ต้นแมงจันทร์ชิบหาย
ต้นอาจารย์ก็เดิมอะ
แรงไง เอาแต่แรง
ไหนเมื่อกี้เบียดเลย
สำเก่า
ฮะ
สำเก่า
ร้อยห้าสามนะ
เออร้อยห้าสี่
ขึ้นมากี่จีหนึ่ง
แต่ต้นแมงจันทร์นี่
เนี่ยว่าต้นจัดว่าเก่าอ่ะให้จะได้ว่าถ่ายจะเดินวะ
มาต้องกระปุกมาก
ร้อยสี่สิบห้าจีครับ
หาซี
ฮะ
ร้อยห้าสี่
นี่ต้นบกขึ้นเลยวะก็ถ่ายบกขึ้นแต่ต้นจัด เขารีเซ็ตไหมจังเดียววะ
ขึ้นขึ้นสเตอร์ป่ะพี่เก่ง
รอมันอยู่กี่
รอบอยู่หมื่น
ร้อยห้าสิบสี่
ฮะ
หมื่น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 พัน
น่ะ
นายจำไหมมึง อ่ะออกโต้ออกโต้ติดคนมา
ออกตัวไปเบิ่งหน่อย
เดี๋ยวให้พ่นไปก่อนเอาพ่อใหญ่นี่ก็ได้ยางว่ะ
ตั้งงปกติก็ปั่นจักรยานตัว
นี่ที่เดี๋ยวเขาขี่เป็นอย่างถือวะ
จักรยานพ่นไปไหน
ไปพังมั้ง
ขี่เขาไหมวะ
ไม่
<laughs>
ไปไปเขาไปลุกตำรวจสิมา
เดี๋ยวเราไปจอดที่ปุ่น
ดูก่อน
เดี๋ยวเราไปจอดที่ปุ่นกัน
เพื่อไปจับน้องติดคุกเวลาตำรวจที่ไม่
น่าจะเอาสเตอร์ขึ้นดีนะครับท้ายไม่ค่อยเดินครับ เฮ้ยมึงพยานตำรวจจับบ่ดิ
ปล่อยละ
ฮะ
เขาบอกเขามาจับมาเป็นเนาะ
เออมึงนี่อ่ะหัวหน้ามันหนีเด้อหัวหน้ามันถ่ายคลิปไว้
หัวหน้าหูดากนี่
ถ่ายคลิปไว้ เอา
เจ้าเลยหัวหน้า
เจ้าอะไรหัวหน้าเด็กหน่อย
ไปบ่อยมึงมึงมาตามมาเลยมาตามเลย
เอาเบิ่งรถไล่มา
ไปแล้วจ้ารถเสียงรถมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ไม่ใช่อย่างอยู่เขาว่าแค่เห็นนอกเขาประจำเนาะ
หนู
ไหนเสียนไหนเสียนนอก
ไหนอะไรหมูแบ่งเมืองนั่นเอง
เอื้อเอื้อ
จะเปิดกุญแจไปเนี่ย
เขามา
เอาเตรียมไปอยู่เนาะพี่ได้ยังกัน แล้วเราขับไปบุญเลยทีเดียว
แต่เขาเอามอไซค์มาบลอด
อ๋อก็ได้ขับไปบุญเลยไงนี่ครับทีมงานได้กระโปรงเลยนี่
เขาพูดนี่แหละว่าเป็นหมูเฮา
ไปทางกันโดนเลยเดี๋ยวนี้
มูเจ้ามูนี่มักไปหมอบยกโลมูนี่บอกแม่งแท้
ขี่โม่หลายคนยังไม่ทันไปจากเดืออยู่
มักไปยกโล
ก็สอบสุดเจ้าอะ
หุ่นมากเหรอ
ไป ไปมา
ใส่เก
บ่ฮู้
มามามาคิดมา
เชื่อ
มาคิดมา ไปตำรวจมาจังหวัด
<laughs> อย่าเด้ออย่าที่ยัง
อันนี้มันถึงได้แล้ว
เบิ่ง อย่าที่ยังนี่
มันถึงรายเดือนแล้ว
ถ่ายคลิปไว้เร็วอยู่นำกัน
มีคลิปมึงมีคลิปมึง
เขามากับบลอดอะตำรวจอะ
นี่เด้มาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว
เอื้อ จอดแล้วเอื้อเอื้อ
เฮียตู้นพี่นกมันได้มองหนึ่ง เอาอันนั้นมาแต่ไหนตู้นไปหาของมาเซ็นอันนั้น
รอครับรอครับ ขอเบอร์ให้พี่หน่อยเด้อ
มาเร็วมาเร็ว
ขอเบอร์ให้พี่ด้วย มาแล้วครับ
บอกเขาจะมึงไปมึงไงเขาจะซ่อนเอา
เดี๋ยวบอกว่า
จอดก่อนจอดก่อน
<laughs>
บอกเขาว่าบอกเขาว่า
รถมารถมา
รถมารถมารถมา เดี๋ยวเขาคือมานอน
นอนยังเขาบอกหิวนอนนี่คือไม่ขับขับบ่เอาขับเองบ่
บ่ปกล้า
ฮะยานยังอ้วนๆยานยัง
กล้าเสียงตาย อา
อีกิ่ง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 ไปบ่เป็นหยังดอกงาใหม่หักหมดเลย
ตา ตา มวนดีที่กิ่งไป
โตใหญ่วันนี้เหรอ
เป็นหยัง
งาใหม่เท่านี้
เสาไฟหางอ่ะ
หักเอ้
เหยียบแบบ
ที่ยานยังโตใหญ่วันนี้เหรอ
กระดูกสันหลังหักเบิด ไอ้หนามึงไอ้หนามึง
เดี๋ยวไปเบิ่งไปติดตามช่อง YouTube ยัง
บ่ยัง
เดี๋ยวกดติดตามเด้อ
บ่ยัง ซื้อหยังนะจำอะไรวะ ติดตามไปโดนละ
กดติดตาม มาแล้วครับ กลับบ้านดีกว่า
จะเฮ็ดลูกยังนี่
นี่ครับ ได้ร้อย ห้าสิบสี่ จี ครับใครมีอะไรแนะนำบอกนะครับท้ายไม่เดินครับขึ้นสเตอร์หรือเปล่า
ถอดถอดเสื้อมาแย่งไหม
อีเย่งอีกแล้ว
นี่
ต้องใส่หนึ่งจุดต้องยืนแล้วต้องยืนหนึ่งจุดห้าแล้ว
ยืนให้นาที
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดตามกดติดตามกดแชร์นะครับ
เป็นเร็วกว่าเดิม
เดี๋ยวจะมาไล่คันอื่นให้ดูครับช่างกล้าก็
คอมเมนต์มาแน่ว่าต้องเฮ็ดจังได
ช่างกล้ากำลังจะประกอบหนึ่งสองห้าครับ คันนั้นจะเอาร้อย
อยากเจออยากเจอ
คันนั้นก็ร้อยเจ็ดสิบ จี
อือหือ ให้มันเห็นเราที่กันนะ